รถเจ้าของรถไามาจอดขวางนี่น <cam> ี <tro d> ่เพรา้ใบ่อเขาบอกว่าหน้าร้านเขาเลยคั่ถบ้านนี้็ได้ระบาดคนนุ่มบอคนขับไปใส่ที่บ้านคนเดีวไอ้นุ่มมาจอดไว้นี่บานนี่ตัวหาเหมือนกันน่ะโหัวะอืมต่างระบาติดอยู่่มไคนหรอกบ้อรกันพี่ใช่รถพี่ไหมนี่ใช่ใชี่อยู่ไหจอดขงรผมนนแจ อ๋อไปเมียเข้าโรงพยาบาลด,ด่วนเลยจอดรถไว้หน้าร้านกุญแจเสียบในรถเรื่องเองเลยโอโอโอไปร่องมึงขันไปอาจารย์จะเปลี่นโมละ่ะร่ะะะองมึล,มล,ะล,ะล่ะร่องใหอาจารย์จะเปลีนบ่ล่ะอ่ะเอาเลยจับร่องมึงก่อนตามมก่อนยืนนะ ยังไงเป็นน้ำโมเป็นดองพี่น้องก็จีบอะไไปมาไมเจ้าไม่มาเลยโอ้ยเอ้าเ้ผมจีเคนผมมาตัหัดมือหน่อได้เนียนเนียเนอาดีๆเลยเอาดเยเป็นตัว ชีัตนาไก่พุ่นอีพออีเมเด้อมาขุมมาค้องลูกเด้ออรถ่นว่าให้เลือนครับเพราเลื่อนชิบวด้เหตุการณ์แหงงานนะปูเอ้ไม่ไมาคือห้องคือจังเป็นชั้นละบาดนี่ไปทำยังไงสร้างบานเนี่ยโอ้ยยิบัวบาดนี่เออแล้อาดีเอาเอาเโอเคอาจารย์ทำตดีๆดีพี่น้อง โอ้โอเอะสิทจีโละเพืมาลโทษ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 เด็กวาังอีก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 อ้าโอเคพอแล้วพอแล้วโอ้แม่นิทโนเลยจุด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 จุจุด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 จดจุด

พอมจังเต่นะกูบานนี้วิินวิินวิโก้เกี่ยวพ่อแน่นพ่อไหนบอกจัำลองแท้ตันนี้มีกันพอมอต่อไวินวินงินบ่เบียกรบบ่เบียกบแนบ่่ชที่เศษก้อนเงินเงิน โอ,โอ้โอ้ได้การได้การด้การวั้นว้นวุ้นว้นวุ้นวุ้วุ้นวุ้นว้นวุนวร้น้น้